ในขณะที่นักวิ่งมาราธอนยังคงวิ่งอยู่นั้น เรียกว่าวิ่งข้ามคืนกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ เป็นเวลา หกโมง ซึ่งเป็นเวลาปล่อยตัวของนักวิ่ง สิบ กิโลเมตร หรือว่านักวิ่งมินิมาราธอนครับ ที่อยู่จุดสตาร์ทเดียวกับนักวิ่งมาราธอน บรรยากาศก็จะแตกต่างจากยามค่ำคืน และเป็นรายการที่มีคนเข้ามาร่วมแข่งเยอะที่สุดครับ
นักวิ่งเยอะมากนะครับ ขนาดสัญญาณดังแล้วนะครับ ก็ยังวิ่งไม่ได้นะครับ ยังต้องเดินเดินนะครับ เรียกว่าคนติดนะครับ
จำนวนนักวิ่งที่เข้ามาร่วมการแข่งขันเมืองไทยมาราธอนในครั้งนี้ที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิต เพราะฉะนั้นการจับเวลาถ้าใช้เพียงแค่การจดบันทึกแบบปากกากับกระดาษ ก็คงจะจดไม่ทันอย่างแน่นอนครับ เลยต้องมีตัวช่วยแบบนี้ครับ
นี่ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณหน้าจอแสดงผลใช่ไหมครับพี่
ครับ
อันนี้มันแสดงอะไรบ้างครับ
แสดงหมายเลขผู้แข่งขันที่เข้าเส้นชัยของแต่ละคนนะครับ
ครับ ครับ
ก็แต่ละคนก็จะมีเวลา
ครับ
เป็นของตัวเองนะครับเป็นสัญญาณ
ครับ
เอ่อ อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่
ครับ
ติดมีป้ายแท็กติดอยู่ที่ที่ข้างหลังป้ายเบอร์ของแต่ละคนนะครับ
ครับ
ซึ่งเจ้าเครื่อง จี พี เอส นี้นะครับ ก็จะคอยบอกว่านักวิ่งแต่ละคนนั้นอยู่หลักกิโลเมตรไหน และใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้ว โดยจะจับสัญญาณจากชิปที่ติดไว้หลังเบอร์ของนักวิ่งนั่นเองครับ
จะมาปรากฏที่ตรงนี้เหรอครับ
ครับผมอย่างเช่นขั้นนี้เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเข้ามาก็เข้าแล้วฮะ
ระยะเวลา อ๋อ มันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับโอ้ก็จะได้เวลาที่แน่นอนเลยนะครับ
ก็จะมีขึ้นครับผมครับครับ ครับผม
และนอกจากนี้องค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับนักวิ่ง นั่นก็คือจุดให้น้ำ ซึ่งตามหลักทั่วๆไปครับในการแข่งขันมาราธอนจะมีจุดให้น้ำทุกๆ ห้า กิโลเมตร ซึ่งวิธีการกินของนักวิ่งนะครับก็จะต้องค่อยๆกิน เพื่อที่จะให้รับสารอาหารได้เร็วขึ้น และลดภาวะการทำงานของกระเพาะอาหาร
นี่นะครับในสนามแห่งนี้นะครับ หรือว่าบนสะพานพระรามแปดนะครับ ก็จะมีจุดให้น้ำนะครับ เป็นระยะระยะระยะนะครับ ก็มั่นใจได้ว่านักวิ่งนะครับ จะไม่ขาดน้ำครับ
คราวนี้เรามาดูจุดที่หินที่สุดของการแข่งขันในครั้งนี้กันบ้างครับ ซึ่งเป็นระยะตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไป นักวิ่งจะใช้พลังงานที่สะสมมาจนหมด ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับนักวิ่งที่ซ้อมมาไม่เพียงพอ หรืออาจจะใช้ความเร็วมากเกินไป ส่งผลให้กล้ามเนื้อทำงานต่อไปไม่ได้ครับ วิ่งยังไงก็วิ่งไม่ไป หรือที่ภาษานักวิ่งเรียกว่าวิ่งชนกำแพงนั่นเองครับซึ่งการวิ่งต่อไปในระยะนี้นะครับ ก็จะต้องเค้นแรงทั้งหมดที่มีอยู่ และจะต้องใช้จิตใจอันแรงกล้าครับ พาตัวเองเข้าเส้นชัยให้จงได้
คุณอาเป็นไงบ้างครับ
ไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ยอมรับจริงๆครับ มาถึงจุดนี้ได้ สามสิบหก กิโลเมตร คุณผู้ชมคิดดูนะครับ ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในรถของแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ซึ่งมาจากศูนย์เอราวัณนะครับ เดี๋ยวเรามาถามพี่นิดนึงครับว่าการปฐมพยาบาลสำหรับนักวิ่ง ในวันนี้นะครับพี่มีการเตรียมอะไรบ้างครับ
ของพี่ที่มาเนี่ยจะเป็นในภาวะฉุกเฉินเป็นซะส่วนใหญ่นะคะเรื่องน้ำพอเวลาคนสูญเสียเหงื่อมากๆเนี่ยเกลือแร่อะไรในร่างกายก็จะสูญเสียไปด้วยก็
ครับครับ ครับ ครับ
อาการตะคริวก็จะเกิดขึ้นบางทีก็จะมีสเปรย์
ครับ อ
สเปรย์ใช่สเปรย์ยาชาใช่
๋อสเปรย์สำหรับ ยาชาหรือครับอันนี้อ๋อที่เห็นเขาก็ฉีดกันใช่ไหมครับอ๋อคือแล้วถ้าเป็นมากกว่าตะคริวขึ้นมาหน่อยบางคนที่โหมครับ
ใช่ใช่ช่วยคลายอะไรใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ การน้ำตาลต่ำ
ครับ
เราก็ต้องมีการให้น้ำเกลือหรืออ่ะใช่อ่าเป็นลมก็จะมีพวกเป็นแอมโมเนียเป็นอะไรเงี้ยให้
เป็นลมอะไรอย่างนี้ไหมครับ อ๋อ เตรียมอะไรบ้างครับ
เครื่องติดเอ่อเรียก เอ อี ดีเป็นเครื่องช็อกหัวใจแล้วก็ใช่ใช่ซึ่งซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ประชาชนก็ใช้ได้
ครับ ช็อกหัวใจ ครับ
คือถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีติดอยู่ที่ตามสถานีรถไฟฟ้า
ครับ
ตามรถไฟใต้ดินหรือว่าสถาเอ่อ
ครับ
airport อะไรเงี้ยค่ะคือโอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นหรืออะไรเงี้ยมันมีได้ตลอดเวลาค่ะกับคนทุกคน
ครับอืม ครับ ครับ ครับ
คนหนุ่มๆแน่นๆก็มีมีเยอะค่ะ
ครับ
ไปก่อตั้งชมรมบ้างนะครับ ไปเยี่ยมเยียนชมรมบ้าง
การวิ่งนี่ให้อะไรกับเราบ้างครับ
จากได้สุขภาพที่ดีเราก็จะได้มิตรภาพที่ดีจากเพื่อนที่วิ่งด้วยกันนะคะ
ครับ
เพื่อนๆที่เอาอะไรขึ้นมาทางข้างบนนะครับของความกรุณาเก็บลงไปด้วยนะครับ
น้ำใจระหว่างวิ่งอย่างเงี้ยค่ะบางคนไม่รู้จักกันมาก่อน
ครับ
อย่าทิ้งไว้ข้างบนนี้เดี๋ยวมันจะปลิวตกแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหรือไม่มันก็จะปลิว
มีเพื่อนเป็นตะคริวก็มีแบบว่าช่วยยื่นกันช่วยดูแลกันฉีดสเปรย์ให้
ครับ
รถจะพาไปนะครับไปลงถึงพุทธมณฑลโน่นนะ
แบ่งน้ำแบ่งเจลเป็นค่ะ
อ่า
ครับ ใครที่ได้รับเหรียญแล้วก็ขอความ
โอเคขอบคุณมากครับยินดีด้วยนะครับ พี่ปอครับการวิ่งมาราธอนผมมองว่ามันเลยกับคำว่าการออกกำลังกายไปมากเลยครับบางคนถึงอดหลับอดนอนมาวิ่งมาราธอนหรือว่าแบบโหต้องฝืนตัวเองกับการเข้าเส้นชัยกับระยะทางที่สี่สิบกว่ากิโลเมตรเนี่ยครับ
ครับ อย่างคนเราทั่วๆไปอาจจะตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านกินข้าวดูหนังอะไรครับแต่วันหนึ่งเนี่ยว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมาวิ่งมาราธอน
ครับ
เริ่มต้นต้องตั้งเป้าหมายแล้วว่าจะวิ่งงานไหน
ครับ
อย่างงานนี้คือใกล้จะถึงคือกรุงเทพมาราธอน
ครับ
ต้องวางระยะว่าอีกสี่เดือนข้างหน้านะต้องมีตารางซ้อมในแต่ละ
ครับ
อาทิตย์เนี่ยดังนั้นเป้าหมาย
ครับ
ให้จบมาราธอน
ครับ
ก็กลายเป็นว่าชีวิตคุณอาจจะเป็นชีวิตใหม่ก็ได้
ครับ
บางคนลดน้ำหนักหาจุดให้เจอว่ามาราธอนให้อะไรกับคุณแล้วทำมันซะ
ก็ได้รู้ได้เห็นกันไปแล้วครับ ว่าการวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาก และไม่ว่าจะเป็นการวิ่งในรูปแบบไหน ถ้าเราวิ่งอย่างถูกวิธีก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพทั้งนั้นครับ และการวิ่งก็ยังเป็นเรื่องราวของมิตรภาพ ระหว่างกลุ่มคนที่ชอบวิ่งด้วยกัน จนกลายเป็นการท้าทายขีดจำกัดของร่างกายครับ ที่ไม่เพียงแต่จะทำให้สุขภาพดีขึ้น แข็งแรงขึ้น ยังเป็นเรื่องของการเอาชนะจิตใจตัวเอง ให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นและนี่ก็คือประโยชน์อันมากมายที่แฝงตัวอยู่ในกิจกรรมที่กำลังนิยมอยู่ในสังคมไทย หรือที่เรียกสั้นๆว่าวิ่ง เกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา สำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวมากๆหรือว่าอ้วนนะครับก่อนที่จะวิ่งนั้นแพทย์แนะนำครับว่าควรจะลดน้ำหนักให้ได้ก่อนโดยการควบคุมอาหารและแนะนำว่าน้ำหนักที่ลดก็ควรจะลดได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวอย่างเช่นถ้าน้ำหนักตัวร้อยกิโลกรัมก็ควรจะลดให้เหลือเก้าสิบกิโลก่อน และการวิ่งครับก็ไม่ควรหักโหมสำหรับผู้ที่เริ่มต้นวิ่งควรใช้เทคนิคเดินสลับวิ่ง ในช่วงสัปดาห์แรกๆครับเริ่มต้นด้วยการเดิน สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์และในสัปดาห์ต่อมาค่อยแทรกการวิ่งเข้าไป สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีโดยควบคุมเวลาไม่ให้เราเหนื่อยหรือว่าหอบจนเกินไป ทำต่อเนื่องแบบนี้ สี่ถึงห้า สัปดาห์ครับร่างกายคุณก็จะแข็งแรงและสามารถวิ่งได้ สามสิบ นาทีต่อเนื่องโดยไม่หอบแหกแล้วล่ะครับ
เปิดตำราพันปลาคู่ครัวไทย
รู้สึกเลยว่ากลิ่นเนี่ยมันหอมมากค่ะ
กับความผูกพันสายใยแห่งสายน้ำ
ปีหนึ่งที่ที่ปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันก็ประมาณ สามล้านตัว
สามล้านตัว
ร่วมเรียนรู้เรื่องราวของเจ้าปลาตะเพียนตัวน้อยๆ ในกบนอกกะลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ โมเดิร์นไนน์ ที วี
นี่ค่ะ นี่เป็นปลาขนาดเท่านี้ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในงานนี้นะครับ ที่ทำให้นักวิ่งทุกคนนะครับมั่นใจได้ว่าตัวเองจะมีภาพเป็นที่ระลึกเก็บไว้นะครับนั่นก็คือพี่เสื้อส้มที่อยู่ด้านซ้ายผมอยู่นี่นะครับ ปกติคุณสมบัติของช่างภาพที่ถ่ายรูปวันงานวิ่งแบบนี้นี่ต้องมีคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไวครับ
นี่ไม่มีเวลาหันมาเลยนะครับ